ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้สำนักผามังกรหลับ เราจะมาไล่ว่านพญาจักรพรรดิ หรือบางตำราเรียกว่าว่านมหาจักรพรรดินะครับ เป็นว่านที่ทรงฤทธานุภาพทางด้าน กันคุณไสย แก้เบื่อเมาป้องกันอันตรายทุกชนิด และยังมีพฤกษานุภาพทางด้าน สิริมงคลเมตตามหาลาภ ทั้งชื่อและก็พฤกษานุภาพด้วยนะครับ ชื่อคือว่านพระยาจักรพรรดิ หรือพระ มหาจักรพรรดินะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในว่านประเภทด่างใบด่างนะครับ นี่ครับ ต้นใบคล้ายขมิ้น แต่ขอบใบจะด่างครับ ด่างขาว ชัดเจนเลยนะครับ หัวเขาจะเหมือนหัวว่าน500นางออกเหลืองๆเป็นแง่งเป็นหวีเหมือนกันนะครับ หัวเป็นหวีคล้ายกับว่าน500นางทุกประการ แต่ว่าต้นจะไม่เหมือนนะครับต้นจะมีใบ ด่างๆซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทว่านด่างอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีพฤกษานุภาพ รอบด้านเลยทีเดียว กันคุณไสยกันยาเบื่อยาเมา กันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าบ้านนะครับถ้าใครได้ปลูกไว้ที่บ้าน แล้วก็ยังมีพฤกษานุภาพทางด้านเมตตามหาละรวยอีกด้วย นะครับในตำราว่าน108ท่านก็เขียนไว้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นว่านที่โบราณ สืบทอดกันมายาวนานมากนะครับทั้งกันทั้งแก้ทั้งเป็นเมตตาโชคลาภนะครับ อันนี้คือว่านพญาจักรพรรดินี่ครับเงาเขา จะเป็นอย่างนี้ครับนี่เหมือนต้นขมิ้นทุกอย่างนะครับ แต่ว่าหัวก็จะเหมือนว่าน500นางเป็นแง่งเป็นหวี ข้างในหัวสีเหลืองนะครับหัวไม่ใหญ่เท่าหัวแม่มือนี่ประมาณนี้นะครับ หรือเท่านิ้วชี้โดยประมาณนะครับ ทั่วไปของว่านก็เหมือนกับขมิ้นหรือว่านอื่นๆ แต่ที่เด่นชัดเลยก็คือเป็นใบด่าง คือขอบใบจะด่างขาวนะครับเป็นหนึ่งในว่านศักดิ์สิทธิ์ที่มีใบด่าง อันนี้ก็เสนอในคลิป ว่านมหาจักรพรรดิ ซึ่งตำราโบราณก็บันทึกไว้ชัดเจนนะครับ เป็นว่านทรงฤทธานุภาพมาก กันยาเบื่อยาเมา กันคุณไสยกัน สิ่งชั่วร้ายนะครับปลูกไว้ในบ้านเป็นสิริมงคลทั้งชื่อและก็รูปทรงสวยงามเป็นเมตตามหาละรวยด้วย ทางสำนักผามังกรหลับ ก็ได้เสนอให้เป็น ชุดๆไปนะครับชุดนี้เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ ว่านด่างนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าทางผู้ไลฟ์นี่ ศึกษามานานมีความรู้เรื่องว่านเรื่อง สมุดหนังสือตำราเป็นอย่างดี แต่ก็อาจจะขาดตกบกพร่องได้ก็ขอให้เพื่อนๆหรือ ท่านผู้ชมได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สำหรับคลิปนี้ ก็โชว์ว่านด่างพิเศษ ว่านพญาจักรพรรดิ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ